ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
รอยร้าวแตกลายงาเป็นเพียงรอยร้าวที่ผิวปูนฉาบ ซึ่งจัดว่าเป็นรอยร้าวที่ไม่เป็นอันตรายต่อโครงสร้าง แต่อาจสร้างความรำคาญทางสายตาให้แก่ผู้อยู่อาศัยเท่านั้น ถึงแม้การซ่อมแซมรอยร้าวประเภทนี้จะทำได้ไม่ยากนัก แต่หากใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศห้องใหม่ ก็มีอีกหลายวิธีในการปกปิดรอยร้าวกวนใจเหล่านี้ได้ ไอเดียการตกแต่งห้องเพื่อปิดรอยร้าว คือ หนึ่ง สร้างความแตกต่างด้วยวอลเปเปอร์ หากผนังในห้องมีสีโทนเรียบ ลองเลือกวอลเปเปอร์ที่มีลวดลาย หรือมีสีที่แตกต่างกันปิดทับผนังด้านที่ต้องการปิดรอยร้าว ช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้กับห้องได้อย่างน่าสนใจ และทำได้ไม่ยากเกินไป สอง กรุกระเบื้องปูผนังสร้างลวดลาย เลือกกระเบื้องปูผนังแผ่นเล็กที่มีลวดลายเพิ่มความสดใส หรือแผ่นใหญ่สีเรียบๆเพิ่มความเรียบเท่ อาจตกแต่งทั้งผนังโดยเพิ่มลูกเล่นสลับลวดลาย หรืออาจปูนครึ่งผนังคู่กับวัสดุตกแต่งประเภทอื่น เช่น ไม้หรือวอลเปเปอร์ เก๋ไก๋ไปอีกแบบ ซึ่งนอกจากกระเบื้องจะคงทนแล้ว ยังทำความสะอาดได้ง่ายอีกด้วย สาม ติดตั้งไม้บังรอยร้าวนำกิ่งไม้หรือต้นไม้แห้งมาประดับ ทำสวน แนวตั้ง ขนาดย่อม ช่วยบดบังรอยร้าวผนังได้ หากยิ่งประดับไฟเพิ่มเติม ก็ช่วยเสริมความงามได้อีกเท่าตัว สี่ สติกเกอร์ฮิตติดผนัง การนำสติกเกอร์มาติดก็เป็นอีกวิธีที่ช่วยพรางตาจากรอยร้าวที่ผนังได้ อาจเลือกลวดลายที่สามารถปิดบังรอยร้าวได้หมด หรือบังแค่บางส่วน สามารถติดตั้งเองง่ายๆ หรือหาผู้ช่วยสักคนสองคน ราคาก็ไม่ได้แพงมากด้วย ห้า เพ้นผนังปลดปล่อยจินตนาการ บรรยากาศห้องสดใสกว่าเดิม โดยการวาดภาพ และแต่งแต้มสีสันตามจินตนาการ หรือสร้างสรรค์ลวดลายหลายเทคนิค ไม่ว่าจะเป็นแบบเรียบ หรือเล่นลายสีก็ได้ หก ปรับลุคให้เท่ เรียบง่ายด้วย สีซีเมนต์ ด้วยเนื้อที่เป็นปูนซีเมนต์โดยแท้ เพียงผสมน้ำและผงตามอัตราส่วนผสมให้เข้ากัน สามารถใช้ลูกกลิ้งหรือแปรงทาสีที่ผนัง เล่นได้เลย ทั้งง่ายและสะดวก เหมาะกับคนรักศิลปะ สามารถจับคู่สีร้อน เย็น ในห้อง ดูไม่จืดชืดจนเกินไป เจ็ด เติมเต็มอรรถรสด้วยแผ่นอะคูสติกดูดซับเสียง สำหรับใครที่อยากเปลี่ยนห้องนั่งเล่นธรรมดา เป็นห้องสำหรับดูหนังฟังเพลง แต่งเติมบรรยากาศภายในบ้านให้ครื้นเครงมากขึ้นด้วยสีสันหลากหลาย ของแผ่นอะคูสติกดูดซับเสียง ซึ่งสามารถสร้างสรรค์ลวดลายได้ตามใจชอบ ทั้ง เจ็ด วิธีที่กล่าวมานี้เป็นวิธีง่ายๆที่เจ้าของบ้านสามารถทำเองได้ไม่ยากนัก อาจชวนสมาชิกในครอบครัวในแต่ละคนมาช่วยกันทำคนละไม้คนละมือ จะได้เป็นผลงานศิลปะในสไตล์บ้านเราเองที่ไม่ซ้ำใคร และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่ Home of Know นำมาฝากกันในวันนี้ครับ หากเพื่อนๆคนใดมีข้อคิดเห็นที่แตกต่างจากคลิปนี้ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยและแนะนำกันได้นะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่